ครับผมเข้ามาอัปเดตงานใหม่นะครับ ของนะครับ ของสวยๆงามๆนะครับอันนี้เขาขึ้นไปงานสามคนนะครับเขาขึ้นหกคันนะครับนี่เขาขึ้นหกคัน นะครับ หกคันนะครับหกคัน อันนี้ตีตีอุบลครับตีอุบลตัวนี้
ตีบนคนไทยหัว
อ่า
ช่างตีช่างตีบ้านกาก
โอ้ยบนน้อมเคิง
ช่างตีบ้านกาก
นะครับเป็นงานสามคนครับรวมทั้งหมดจะเป็นแปดคันนะครับอยู่ริมผุนอีกคันหนึ่งนะครับ นะครับแล้ว
สองคันนั้นเขาเสื่อมเลยล่ะครับเขาบอกว่าใส่เขาเขาอีกกระลืนแนงโพด
อ่า เดี๋ยวหัวเขาเนี่ยประกอบแล้วไปเลยนะครับ
เขาให้ไฟโพดเขาว่า
เฮ็ดไว้ผัวเขาบ่มาใส่ครับ
อยากได้สามารถสนใจครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ
เรียกรถน้ำกับท่านเขาว่า
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับผู้ใดสนใจนะครับ คลิปไปแล้วมันมัน ซูมแล้วมันไม่เห็นนะครับ มันไกลแห้งนะครับ โฆษณาเนี่ยบอกครับ
โอ้ยอัตราห้ามาเฮ็ดไว้โพดเขาว่าเข้มรถน้ำกับท่านเขาว่า
อ่าขายของนะครับโฆษณาเนี่ยขายของเนี่ยไอ้เช็ดเหงื่อที่ละโฆษณานี่ไหม
สงในครับรุ่นนี้ก็ใช้ดีแห้งเด้อ
ตรงไหนอ่ะ
มีสงในรุ่นนี้เด้อ
ตรงไหนรุ่นนี้ใส่ดีแห้ง
เออ
อ่า
ใครบ่ได้ใครห้ำบาทวันนั้น
ขวดรุ่นนี้ก็ดีแห้งกินมาได้หัวซักบัน
กินบ่ได้หัวทิ่มวันนั้น
<laughs>
ก็นี้ ท่านได้อาปากเมียตบหัวทิ่มเลยโอ้ยอย่าเกินแห้งเบียร์รุ่นนี้
อ่า
รับสมัครเมียหน่อยด้วยครับ
<laughs> ครับ
พอละ